สวัสดีครับ วันนี้ตังตังปังแล้วก็ครอบครัวนะครับ เราจะมาทำ challenge เอานิ้วทิ่มขวดกันนะครับ ดูว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับกติกามีไม่ยากเลยก็คือหมุนตัวหนึ่งครั้ง แล้วก็ทิ่มนิ้วมือซ้ายเท่านั้นนะ ให้เข้าในรูใครทำได้คืออัจฉริยะสุดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสาธิตให้ดูจากมีกินก่อนคนแรกโอเคมีกินถอยไปทุกคนถอยไป ฟ้าวางนี้นะยังหมุนตัวก่อนรอบนึงสองตา รอบแรกเราจะเล่นสองตานะครับ รอบสองเราจะปิดตาข้างนึงให้เหลือแค่ตาเดียวดูว่าจะทำได้ไหม
ปลาข้าหมุนกี่รอบ
หมุนรอบเดียวพอ
โอเคหนึ่งสองเริ่ม
แทงได้ครั้งเดียวนะ ทำไมไม่แทงให้ลงไม่เข้าล่ะไม่เข้าใจตาดีมากไปต่อเราไปต่อคิว
เหมือนแบบปั่นจิ้งหรีดใช่ไหม
ไปต่อคิวไปต่อคิวคนที่สองมาเลยหมุนรอบนึงแล้วแทงเร็วๆนะ
นี่
ตั้งใจแทงใช้มือซ้ายดิใช้มือขวาทำไมขี้โกงไปต่อไปตาละ ถ้ามันยากตรงไหนเนี่ยแค่แทงให้เข้าเนี่ย
เออ
ตรงนี้ก็ทำได้มันไม่ยากตาตั้งนี่ครับดูตั้งก่อนนี่ตั้งใจทำนะครับตั้งใจทำนะไม่เอาแบบคนอื่นนะ
เออ อ่ะ
โอเค คือโชว์ ใจเย็นๆดิ
ก็ทิมแล้วไม่เข้า
ให้ตังทำอีกรอบหนึ่งให้ตังลองตั้งใจอีกรอบหนึ่ง
โอเค
ตังช้าๆไม่ต้องรีบก็ได้
โอเค
หนึ่งสองสาม ทำได้นะครับ ต่อไปเราจะปิดตารับมาถือขวดแทนเดี๋ยวพี่จะปิดตาเพื่อเป็นกรรมการมันจะได้ยุติธรรมนะครับ มีกินหมุนช้าๆรอบนี้ปิดตาหนึ่งข้างแต่ทำช้าๆได้นะครับหมุนตัวรอบนึงไม่ต้อง
มีการซุบซิบกันเกิดขึ้น
พร้อมนะหมุนตัวรอบนึง
เดี๋ยว
บอกให้จริงจังพี่กินก็แกล้งเอาต่อ
จริง
มันยากเหรอ
แกล้งอะไร
พร้อมหมุนรอบนึง อย่าเพิ่ง
แม่บอกให้เบาๆหน่อย
โอเค
แม่บอกให้เบาๆหน่อย
จอก
โอเค ต่อไปตารับก่อนนะ ทุกคนเขาบอกให้เบาหน่อย
โอ้กินถือเองกินถือเองน้อง
พี่กินไปถือพี่กินไปถือถือทางนี้ครับพี่กินหันหน้าทางนี้
เอาเถอะ
โอเค
เดี๋ยวรับมันแน่
หนึ่งสองหมุน ทุกคนเบาๆครับ ไม่ได้แล้วสบายตาตาครับ เขาบอกอย่าเสียงดังตาหมุนรอบนึงแต่ร้อยปิดตาก่อนนะ
เออ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะครับ เฮ้ยตาทำไม่ได้เหรอ ตังทำอีกรอบดิ หมุนอีกรอบนึง
บักครับอย่าขี้โกงให้เจ๊คนเดียวสิ
อีกรอบนึง ปิดตา เฮ้ยตาก็ทำได้เลย
เจ๊ จำจ้า
ไม่ยากนะ
ได้ไม่ยากเป็นวิน
ทำไมหน้าเจ๊ดำๆอ่ะ
ไม่ยากเลยมันยากตรงไหนอ่ะ
อะไร
เจ๊หน้าเจ๊ดำๆอ่ะ
มันไม่ยาก
หน้าเจ๊ดำๆ
ลองอีกรอบหนึ่งครับลองหมุนอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสอง
แป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่งเอาเลย ทำได้แล้วเราลองทนกันอีกรอบดิทนคนอื่นอีกรอบหนึ่งตามไปนั่งต่อคิวตามไปต่อคิวไหนรับอีกรอบหนึ่ง
มาเจ๊รับ
บอกไปกินตัวเล็กอ่ะ
อ่ะ ดีอีกรอบนึง ดีหมุน
เฮ้ยเบา
ดี แทง อ่ะแต่ตังนี้ทำไมตังทำได้อยู่คนเดียววะตังมาทำรอบดิ
ๆนี่ระวัง
ตังอีกรอบนึง
เริ่มรู้สึกไม่ไว้ใจแล้ว
อ่ะอุ้ยตังระวังระวังระวังตังระวังเฮ้ยตังทำได้นะเฮ้ยทุกคนทำไมตังทำได้อยู่คนเดียววะไม่น่าเชื่อเลยนะ
จริง
ทำได้ไงวะ
ทำได้ไง
สุดยอดสุดยอดจริงๆ เก่งเก่ง
เกิดเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ตัวพ่อฮีโร่เลยก็วันนี้นะครับก็ขอชื่นชมนะครับตังเป็นคนเดียวที่ทำได้นะครับก็ไม่มีอะไรมากขอให้ทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายกล้องก่อน
บายบา
หน้าแม่ติดไหมเนี่ย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย
ย
คัดเลยคัดเลย คัดเลยพอแล้วพอแล้ว